สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เป็นชั่วโมงของ แลบ นะคะ การทดลองวันนี้นะคะ เราจะทำการทดลองในเรื่องของลูกโป่งพองนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของการทดลองนะคะ ในเรื่องของลูกโป่งพองเนี่ยเราจะใช้หนังสือเรียนเหมือนเดิมนะคะ เป็นหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดไปหน้าที่ เก้าสิบห้า ได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ สสารนะคะ หรือว่าสถานะของสสารเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และก็การเปลี่ยนแปลงทางเคมีใช่ไหมคะทีนี้นะคะ การเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยก็จะจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะของสสารที่เห็นได้ว่าสสารเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานะแล้วก็กลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะ อย่างเช่นน้ำแข็งนะคะ สามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำได้ และน้ำเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นไอน้ำได้นะคะ ไอน้ำเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนมาเป็นน้ำแล้วก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นน้ำแข็งได้นะคะ เราจะเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับได้นั่นเอง สำหรับสมบัติทางกายภาพนะคะ สมบัติทางกายภาพนะคะ ก็จะเป็นสมบัติที่สังเกตได้จากลักษณะภายนอกนะคะ หรือว่าเราจะใช้เครื่องมือง่ายๆนะคะ ในการสังเกต ซึ่งจะเป็นสมบัติที่ไม่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ อย่างเช่นสี กลิ่นนะคะ รสนะคะ สถานะลักษณะของรูปผลึกความหนาแน่นการนำไฟฟ้า แล้วก็การละลายนั่นเอง สำหรับสมบัติทางเคมีนะคะ ก็จะเป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างภายในของสารนะคะ ซึ่งเป็นสมบัติที่สังเกตได้นะคะ เมื่อสารเนี่ยมีปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นมีความเป็นกรดเป็นเบสนะคะ หรือว่าการเกิดสนิมขึ้นนะคะ การเกิดสารใหม่ขึ้นนั่นเองนะคะ ความเป็นโลหะ แล้วก็ความเป็นอโลหะ หรือแม้กระทั่งการเผาไหม้นะคะ ของเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับสมบัติทางกายภาพของสารนะคะ ก็อย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ การเดือด การละลายนะคะ ก็จะมีรูปร่างนะคะ ที่เปลี่ยนไปจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะต้องไม่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาทางเคมีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น นะคะ สมบัติทางเคมีนะคะของสารก็ยังคงเดิม แต่สมบัติทางกายภาพบางส่วนนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปนะคะ อย่างเช่นการหลอมเหลวของน้ำแข็งนั่นเองนะคะ สมบัติของการหลอมเหลวของน้ำแข็งเนี่ยก็ยังอยู่นะคะ สถานะของมันก็ยังจะเป็นน้ำอยู่ใช่ไหมคะ หรือมีสมบัติของมันก็คือยังเป็นของแข็งอยู่ แล้วก็กลับไปเป็นของเหลวนะคะ จากของแข็งไปเป็นของเหลวนะคะ แล้วก็จากของเหลวไปเป็นของแข็งแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสมบัติทางกายภาพนั่นเอง สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ หลังจากการเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ก็จะมีสารใหม่เกิดขึ้นมา ซึ่งสารที่เกิดขึ้นมาใหม่นี้นะคะ ก็จะมีองค์ประกอบหรือว่าสมบัติทางเคมีที่แตกต่างไปจากสารเดิมนั่นเองนะคะ จะไม่สามารถกลับคืนมาสู่สภาพเดิมได้นะคะ หรือทำได้ยากนะคะ อย่างเช่นการเกิดสนิมที่เหล็กนะคะ คุณครูขอแก้ไขตรงนี้นะคะ นะ การเกิดสนิมที่เหล็กนะคะ นะคะ หรือแม้กระทั่งการเกิดการเผาไหม้ของไส้เทียนนั่นเอง นะ ปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ เมื่อเกิดการเกิดสารขึ้นมาใหม่ หรือเกิดการเผาไหม้ขึ้นนะคะ ก็จะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง หรือแม้กระทั่งการฉีกกระดาษนะคะ นักเรียนคิดว่าการฉีกกระดาษเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเคมีลูก ถ้าแค่ฉีกเฉยๆนะคะ เราจะมีนะคะ หรือเรียกว่าสมบัติทาง กายภาพนะคะ เพราะว่าฉีกเฉยๆเนี่ยมันก็ยังคงสภาพเป็นอะไรลูก เป็นกระดาษอยู่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเอากระดาษเนี่ยมาเผานะคะ สมบัติเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทางเคมีเกิดขึ้น เพราะมันเกิดการเผาไหม้ขึ้น ทำให้เปลี่ยนจากเนื้อกระดาษเนี่ยกลายไปเป็นพวกเศษผงขี้เถ้านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก่อนเข้าสู่กระบวนการทดลองนะคะ เราก็มาดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบหก นะคะ ซึ่งอุปกรณ์วันนี้ก็จะมีขวดพลาสติกหนึ่งใบนะคะ อ่า แล้วก็ผงฟูนะคะ ผงฟูก็คือผงที่มีสารประกอบที่มีโซเดียมไบคาร์บอเนตอยู่นะคะ ก็หาซื้อตามร้านค้าได้ทั่วไปนะคะ เอาที่นำมาใช้ทำขนมทำให้ขนมเค้กเกิดการฟูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น นะคะ เราจะใช้สองช้อนเบอร์สองนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ ก็จะใช้ปริมาณ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อมานะคะก็จะเป็นลูกโป่งนะคะ เราใช้ลูกโป่งธรรมดานะคะหนึ่งใบ นะคะ แล้วก็ช้อนตักสารเบอร์สองนะคะ นักเรียนสังเกตดูสิลูกว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยขนาดของช้อนเห็นไหมคะ ความกว้างก็จะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยก็จะเล็กนะคะ เบอร์สองก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ ซึ่งในการทดลองนี้เราจะใช้เป็นเบอร์สองนั่นเอง สำหรับการทดลองนะคะ วิธีการขั้นตอนการทดลองนะคะ ในหนังสือของเรานะคะ ก็จะมีรูปภาพนะคะ ตามแผ่นสไลด์ที่คุณครูขึ้นนะคะ ณ ขณะนี้เลยนะคะ ก็คือการทดลองในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะทำการเติมน้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปในขวดนะคะ เท่าไหร่ลูก ปริมาณ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ตัวย่อคือ ซี เอ็ม กำลังสาม นะคะ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นนะคะ ก็ทำการตักผงฟูโดยใช้ช้อนเนี่ยเป็นเบอร์อะไรลูก อ่ะ ช้อนเบอร์สองนะคะ ใส่ลงไปในลูกโป่งจำนวนสองช้อนนั่นเอง นะ เมื่อนักเรียนตักผงฟูนะคะ หรือเบกกิ้งโซดาลงไปแล้วนะคะ จำนวนสองช้อน นะคะ ใส่ลงไปในลูกโป่งแล้ว จากนั้นนะคะ เมื่อเราใส่นะคะ เบกกิ้งโซดา นะคะ หรือผงฟูเนี่ยลงไปใน ลูกโป่งแล้วนะคะ ก็นำลูกโป่งไปสวมบนปากขวด นะคะ เมื่อสวมเสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยๆจับลูกโป่งนะคะ ที่มีผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานะคะ ค่อยๆนะคะ เทผงผงฟูนะคะ ให้ตกลงไปในขวดนะคะ ซึ่งในขวดเนี่ยก็จะมีน้ำส้มสายชูอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนนะคะ สังเกตการทำปฏิกิริยาระหว่างผงฟูและเบกกิ้งโซดานะคะ ว่าสองสารนี้ทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ย เกิดสารชนิดใดขึ้นมานั่นเอง เอาละค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนในการวิธีการทดลองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนนะคะ มีอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็ได้ทำการอัดคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่าสารที่เกิดขึ้นมานะคะ หรือการทำปฏิกิริยาระหว่างโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ คือเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะ ทำปฏิกิริยากันแล้วจะได้สารชนิดไหนขึ้นมา ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับขวดนี้นะคะ ก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไป ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำผงฟูนะคะ ซึ่งมีลักษณะของสารก็จะเป็นผงนะคะ เป็นของแข็งนะคะ ซึ่งนะคะ มีลักษณะเป็นเม็ดละเอียดนะคะ ใส่ลงไปในลูกโป่งนะคะ จำนวนสองช้อนเบอร์สอง นะลักษณะของสารก็จะคล้ายๆกับผงแป้งนะคะที่นักเรียนเคยเห็นกันทั่วไป นะจากนั้นนะคะก็นำลูกโป่งนะคะไปครอบที่ปากขวดนะคะที่เราได้ทำการใส่น้ำส้มสายชูลงไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ นับหนึ่ง สอง สามแล้วค่อยๆเทเบกกิ้งโซดานะคะลงไปทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูปรากฏว่าเกิดฟองก๊าซขึ้นมานักเรียนเห็นฟองก๊าซไหมลูก นะฟองก๊าซตัวนี้นะคะก็จะไปดันให้ลูกโป่งเป็นไงคะ พองขึ้นนั่นเอง เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสรุปผลกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับในท้ายชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนในการสรุปผลการทดลองนะคะคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนะคะก็จะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบห้า นะคะสำหรับหน้านี้นะคะก็จะอยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะโดยตารางการบันทึกผลนะคะถามว่าผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูนะคะผลการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อสักครู่ที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะลูกโป่งแฟบลงหรือว่าลูกโป่งพองขึ้นนะคะถ้านักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกนะคะให้นักเรียนใส่เครื่องหมายติ๊กถูกนะคะใส่แค่เพียงเครื่องหมายเดียวนะคะช่องเดียวเท่านั้นนะคะคำถามสำคัญหลังทำกิจกรรมนะคะข้อที่หนึ่งถามว่าเมื่อจับลูกโป่งขึ้นนะคะเพื่อให้ผงฟูเนี่ยตกลงไปในขวดที่ใส่ในน้ำส้มสายชูนะคะลูกโป่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะคะข้อที่สองนะคะจากการทดลองมีสารใหม่เกิดขึ้นหรือไม่นะเมื่อสักครู่นะคะที่ดูจากคลิปวิดีโอที่คุณครูอัดไว้เนี่ยนะคะนักเรียนจะสังเกตว่านะคะมีสารใหม่หนึ่งชนิดขึ้นมานะคะเป็นตัวการที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ นะคะเขาถามว่านะคะมีสารใหม่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะทราบได้อย่างไรนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่สามนะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการสรุปผลนะคะระหว่างผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมานะคะแล้วเราจะเรียกว่าสารใหม่ชนิดนี้ว่าอย่างไร นะคะซึ่งก็จบลงไปนะคะสำหรับขั้นตอนในการทดลองนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยนะคะบันทึกผลมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับชั่วโมงหน้านะคะก็จะมีการทดลองอะไรต่อไปนะคะให้นักเรียนติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วมาพบกับคุณครูโบใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ